การเข้าพบอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในวันนี้ของนายแก้วสรรอติโพธิเครือข่ายพลเมืองคัดค้านนิรโทษกรรมคอร์รัปชันทักษิณหรือคอนอทนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำเครือข่ายคนเสื้อหลากสีและมวลชนกว่าอีกหนึ่งร้อยคนพร้อมกับรายชื่อประชาชนจากทั่วประเทศกว่า สี่พันหนึ่งร้อย คนเพื่อเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษให้ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยในข้อหาให้การเท็จคดีซุกหุ้นของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพี่ชาย นายเจษฎาอนุจารีอุปนายกฝ่ายนโยบายและแผนงานสภาทนายความหรือหนึ่งในทีมทนายความคดีทุจริตจัดซื้อกล้ายางพารา เก้าสิบ ล้านตันของคณะกรรมการป้องกันการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.วิเคราะห์ว่าการดำเนินการกล่าวโทษนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นเรื่องที่สามารถกระทำได้
การที่จะไปดำเนินการในเรื่องเบิกความเท็จ นะครับ ซึ่งในเรื่องของการเบิกความเท็จเนี่ยในทางกฎหมายเขาจะไม่เอาโทษกับคนที่เป็นจำเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพยานอื่นๆซึ่งเป็นเป็นการเบิกความเท็จและเป็นประเด็นสำคัญในคดีนะครับ ก็อาจจะมีความผิดในข้อหาเรื่องของการเบิกความเท็จให้การเท็จต่อศาลนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันจะต้องดำเนินการเป็นคดีต่างหาก นะครับมันขึ้นอยู่กับคนที่ได้รับความเสียหายนะฮะในคดีนั้นๆเนี่ยเป็นคนที่จะต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็ดำเนินการกันอีกที
อีกทั้งการเริ่มต้นคดีอาญากฎหมายยังอนุญาตให้ผู้ที่มีผลกระทบหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดได้ถึงแม้จะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็ตามซึ่งขึ้นอยู่กับหลักฐานในการต่อสู้คดีและการตัดสินทางกระบวนการยุติธรรมว่าจะพิจารณาในหลักฐานและคำให้การเช่นเดียวกับคดีทุจริตกล้ายางหรือไม่
เพราะว่าในการเริ่มต้นคดีอาญาเนี่ยมันก็อาจจะมีกระบวนการในในเรื่องของการกล่าวโทษได้ถ้าไม่ใช่เป็นความผิดเรื่องส่วนตัวนะครับผมเข้าใจว่าคุณแก้วสรรเข้ามาทำในในช่วงนี้เนื่องจากเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เริ่มมาเป็นบุคคลสาธารณะจริงๆความผิดนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นเวลานานพอสมควรเหมือนกันเพราะศาลตัดสินเสร็จไปตั้งนานนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการดำเนินการอะไรกันต่อนะครับ เผอิญเนี่ยนะฮะก็มีการสมัครเข้ามาเป็น นักการเมืองนะครับแล้วในกระบวนการของการเป็นนักการเมืองเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณยิ่งลักษณ์ซะด้วยซ้ำนะครับในการที่จะได้พิสูจน์ ตนเองนะครับ เป็นการลักษณะของการพิสูจน์ว่าสิ่งที่ทำมาเป็นความผิดหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นนักการเมืองเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์จะเข้าไปตรวจสอบเนื่องจากเขาถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะ
อย่างไรก็ตามไม่ว่าการเคลื่อนไหวของนายแก้วสรรจะสำเร็จและกระบวนการยุติธรรมรับดำเนินคดีหรือไม่ แต่นักวิชาการด้านนิติศาสตร์ท่านนี้ยังคงชี้ว่าคงไม่ใช่ช่วงนี้ที่จะตัดสินถึงความทุจริตของนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ Benjamas Withee VOICE TV รายงาน